ที่ดิน ติดกับ แม่น้ำพอง ซึ่งมีน้ำตลอดทั้งปี และที่สำคัญ ถมไว้แล้วทั้งผืน นะครับ เนื้อที่สองไร่สองงานกับอีก สามสิบแปดจุดห้า วา อยู่ที่ตัวเมืองขอนแก่น ห่างจากตัวเมืองแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้น ถ้านับจากตรงสี่แยกศิลาโกธา จะประมาณสี่กิโลเมตร เดินทางสะดวกนะครับ ตรงมาจากสี่แยก ศิลานะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ เข้าตัวหมู่บ้านท่าแก่ นะครับ ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น บรรยากาศนะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นท้ายที่ดินนะครับ ตรงข้ามเขาทำกระชังปลานะครับ ตรงนั้น ตัวที่ดินก็จะมีบ้านนะครับ สองชั้น ข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้ ซึ่งเป็นบ้านเก่าแล้วนะครับ ตรงนี้แถมให้ฟรีเลยนะครับ โครงสร้างยังดีนะครับ โครงสร้างยังดีเลย มีต้นไม้ขึ้นพองามนะครับ เหมาะที่จะทำบ้านสวนมากๆนะครับ เอาไว้พักผ่อน ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ กลับมาที่ บ้าน นะครับ ซึ่งมี ข้างหลังติดกับ แม่น้ำพองนะครับ ตรงนี้เป็นถนนที่เข้ามาจาก ถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูเพื่อนบ้านนะครับ บ้านไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีบ้านเป็นช่วงๆอยู่นะครับ ห่างกันนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของ คนต่างชาตินะครับ สุดไปตรงนี้กำแพงสีขาวๆนี้จะบ้านเป็นบ้านของคุณหมอนะครับ ที่ดินแถวนี้มีไม่กี่แปลงนะครับที่ถมไว้ส่วนมากก็จะเป็นที่ต่ำกว่าถนนพอสมควร นะครับ แต่ของผมนี้ ถมไว้แล้วสูงกว่าถนนนิดหน่อยนะครับ นี่คือบริเวณข้างในที่ดินแล้วนะครับ หน้ากว้างติดถนน สี่สิบ เมตร ลึก หนึ่งร้อยสิบ เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีต้นไม้ใหญ่ ขึ้นบ้างนะครับ พองาม ไม่ได้รก ขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำนะครับเนื้อที่ประมาณสามสิบวา นะครับแล้วก็จะมีศาลากลางน้ำ ถมไว้หลายปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งถมนะครับที่อ่าที่ดินตรงนี้นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ปรับจากราคาสามล้านห้านะครับ ถือว่าถูกแล้วนะครับเพราะว่าที่ดินยังไม่ได้ถมเขาขายแพงกว่านี้นะครับบริเวณแถวนี้ ทำงานเหนื่อยๆเดินทางจากตัวขอนแก่นมาก็ประมาณ แปดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอยู่เรื่องเลี่ยงเมืองก็ออกมาง่ายๆนะครับ นี่เป็นภาพสามมิตินะครับจะได้เห็น ลักษณะของที่ดินนะครับเห็นไหมครับ น้ำพองนี้มีน้ำตลอดปีนะครับ เห็นไหมครับที่ดิน ไม่ได้มี บ้านที่ติดกันมากมายนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยว จึงเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ อยู่ที่ท้ายบ้าน ท่าแกนะครับตรงนี้นะครับมาจากขอนแก่นแล้วก็จะเป็นตรงนี้เรียกว่าสี่แยกศิลาโกธา นะครับ เดี๋ยวซ้ายไปตรงนี้ก็จะเป็นไปเส้นอุดรถนนมิตรภาพประมาณสิบนาทีถึง ไปขวามือก็จะไปกาฬสินธุ์สารคามโคราชมิตรภาพนะครับ ตรงไปนะครับ จากนี้ไปประมาณ สามกิโลเมตรนะครับ ก็ถึงทางเข้าบ้านท่าแก่แล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป เส้นนี้นะครับที่จะไปพระธาตุขามแก่นนะครับ ทางเข้าที่ดินจะเข้าได้สองทางนะครับคือหนึ่งผ่ากลางหมู่บ้านสองคือเลียบคลองชลประทาน นี้ผมใช้ภาพเร็วนะครับ ปกติผมไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วทางเลี้ยวนะครับ ตรงนี้ครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป ครับเป็นบ้านท่าแก่นะครับอยู่ท้ายบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นที่ผ่าตัวหมู่บ้านไปนะครับ ไม่ได้เลี้ยวซิกแซกเลยนะครับตรงไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครจะยื่นกู้นี้ผมยื่นกู้ให้ฟรีนะครับยื่นกู้พร้อม สร้างบ้านนะครับได้เลยนะครับ เข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับก็จะถึงตัวที่ดินแล้วนะครับ มันก็มีช่วงให้สวนกันเป็นระยะระยะนะครับ และก็ถึงตัวที่ดินแล้ว นะครับ ทีนี้เป็นเส้นหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาได้คือเส้นตรง เรียบคลองนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ต้องผ่าตัวหมู่บ้านนะครับ เข้ามาถึงตัวท้ายบ้านเลยตรงนี้ นะครับ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทกับเนื้อที่สองไร่ สองงานกับอีก สามสิบแปดจุดห้า ตารางวาห่างจากตัวเมืองขอนแก่น แปดกิโลเมตรเท่านั้น